สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนพระรามที่สี่นะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการระดับแสนล้านของประเทศไทย และตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็จะอยู่ภายในโครงการนี้ด้วยครับ ก็คือโครงการ One Bangkok ซึ่งตอนนี้ด้านที่อยู่ติดกับถนนพระรามที่สี่ ก็เริ่มเปิดให้เห็นความสวยงามอย่างมากนะครับ เท่าที่ผมดูตอนนี้ก็มีการตกแต่งต้นไม้ที่บริเวณด้านใน รวมไปถึงจุดนี้เองก็มีน้ำตกขนาดเล็กอยู่ที่ด้านหน้าของตัวโครงการด้วยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยเก็บภาพบรรยากาศจากหลายๆมุมมองให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีความสวยงามขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านบนของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ จากจุดนี้มองไปก็จะพบกับสวนลุมพินี ถัดไปที่เห็นเป็นกลุ่มอาคารที่อยู่บริเวณด้านหน้า จุดนี้แหละครับคือโครงการ One Bangkok โครงการที่เราจะมาชมกันในวันนี้ครับ ด้านขวามือจุดนี้ก็จะเป็นแนวของถนนพระรามที่สี่ ซึ่งวันนี้ผมเองจะไปเก็บภาพจากจุดนั้นให้ทุกท่านได้ชมเช่นกันครับ โดยในคลิปนี้นะครับ ผมเองจะเก็บภาพจากมุมมองถัดไปก็คือมุมมองบริเวณของสวนลุมพินี มุมมองจากฝั่งของถนนวิทยุ และก็มุมมองจากฝั่งของถนนพระรามที่สี่ เรียกได้ว่าได้ชมกันถึงหลายมุมมองอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้ผมลงมาอยู่ภายในสวนลุมพินีแล้วครับ จากจุดนี้มองตรงไปจะเห็นโรงแรมในแบรนด์ The Ritz-Carlton อย่างชัดเจนเลยครับ ส่วนด้านขวามือจุดนี้ก็จะเป็นออฟฟิศสี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณแยกวิทยุ และหน้าจุดนี้คือสะพานไทยเบลเยียม จุดนี้เองก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนวิทยุ ถนนพระรามที่สี่ แล้วก็ถนนสาทรเหนือครับ สำหรับโครงการ One Bangkok แห่งนี้ก็ลงทุนโดยบริษัท ที ที ซี Asset ประเทศไทย ร่วมทุนกับบริษัท Frasers Property Holding ประเทศไทยจำกัด บริษัทในเครือของคุณเจริญสิริวัฒนภักดี ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยสี่ ไร่ งบประมาณในการก่อสร้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท ซึ่งตัวโครงการนี้ครับจะตั้งอยู่ที่บริเวณแยกวิทยุติดกับถนนใหญ่ถึงสองเส้น คือถนนวิทยุและถนนพระรามที่สี่ ก็คือที่ตั้งเดิมของสวนลุมไนท์บาซ่านั่นแหละครับ ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามจุดนี้จะมีสายไฟสายสื่อสารให้เห็นอยู่นะครับ ส่วนถัดมาด้านซ้ายมือที่อยู่ติดกับสถานทูตญี่ปุ่น จุดนี้เองก็จะมีการรื้อเสาสายไฟสายสื่อสารหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด้านขวามือจุดนี้ก็เป็นโรงแรม แอนดัส วันแบงค็อก ส่วนด้านซ้ายจุดนี้ที่อยู่ติดกับสถานทูตญี่ปุ่น ก็คือโรงแรมในแบรนด์ The Ritz-Carlton ครับ ระหว่างที่แอดกำลังถ่ายคลิปอยู่ที่ริมถนนวิทยุ ตอนนี้ก็เริ่มมีฝนลงเม็ดมาบ้างแล้วครับ หลังๆมานี่ไปถ่ายทีไรนี่ไม่รอดสักครั้งเลยนะ เปียกทุกครั้งเลยครับในช่วงหลัง ฝั่งตรงข้ามจุดนี้ตอนที่แอดมาถ่ายก็กำลังอยู่ระหว่างการนำต้นไม้มาปลูกหลายต้นเลยครับด้านหน้าจุดนั้น สำหรับโครงการ One Bangkok แห่งนี้ก็เคยเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้เงินลงทุนสูงสุดในวงการของอสังหาริมทรัพย์เมืองไทย ก่อนที่สถิติจะถูกทำลายลงด้วยโครงการ The Forestias ที่อยู่ตรงบางนาตราดครับ ถึงแม้ว่าสถิติจะถูกทำลายลงแต่ผมว่าก็เป็นโครงการที่ดูยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะ ยิ่งถ้าเรามองมาจากฝั่งของสวนลุมพินีจะเห็นตัวโครงการนี้อย่างชัดเจนเลยครับ บวกกับในอนาคต ถ้าตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยอาคาร Signature Tower ที่มีความสูงถึง สี่ร้ ร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อไหร่ จะทำให้ตัวโครงการนี้ดูโดดเด่นมากกว่านี้อีกครับ ตอนนี้ก็เริ่มหนาเม็ดลงมามากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ยังไงตอนนี้ก็ต้องขอตัวหลบฝนที่ป้ายรถเมล์สักพักนะ ช่วงหลังๆมานี่ก็ฝนตกแทบทุกวันเลยครับ ถ้าใครเดินทางไปไหนนอกสถานที่ก็พกร่มติดตัวด้วยนะครับ อย่างนั้นเองก็หลังๆมานี่ออกไปถ่ายทีไรก็ไม่รอดสักครั้งเลยครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกติของการถ่ายคลิปนอกสถานที่แหละครับ บางช่วงก็ร้อนไป บางช่วงก็หน้าฝนอย่างนี้ก็จะเปียกเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ฝั่งเดียวกับตัวโครงการริมถนนวิทยุนะครับ ด้านหน้าจุดนี้ถ้าตรงไปจะพบกับแยกวิทยุพบกับถนนพระรามที่สี่ เราไปชมมุมมองฝั่งของถนนพระรามที่สี่กันดูบ้างครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงด้านหน้าตัวโครงการฝั่งที่อยู่ติดกับถนนพระรามที่สี่แล้วครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้ก็เปิดโล่งแล้วนะ สามารถมองเห็นด้านในของตัวโครงการได้อย่างชัดเจนเลยครับ เท่าที่ผมดูก็มีการนำต้นไม้มาปลูกหลายต้นในจุดนี้ รวมไปถึงมีน้ำตกขนาดเล็กอยู่ที่ด้านหน้าจุดนี้ด้วยครับ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าโครงการที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ ภายในตัวโครงการจะมีอะไรบ้าง สำหรับภายในตัวโครงการ One Bangkok แห่งนี้นะครับ ด้านในก็จะมีจำนวนอาคารมากถึง สิบ อาคาร และอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็จะอยู่ภายในโครงการนี้ด้วยครับ ก็คืออาคาร Signature Tower ที่มีความสูงถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เมตร และทุกๆอาคารภายในโครงการก็จะมีพื้นที่ใต้ดินเชื่อมต่อกัน ตั้งแต่ชั้นใต้ดินชั้นที่สี่ ถึงชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่ง โดยภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วย อาคารสำนักงานเกรด เอ ที่พักอาศัยระดับ Luxury พื้นที่ร้านค้าปลีก โรงแรมหรู มีที่จอดรถมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คัน เข้าออกได้หลายทิศทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของถนนวิทยุ ฝั่งของถนนพระรามที่สี่ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีลุมพินี และก็จะมีอุโมงค์ที่จะลอดใต้ซอยปลูกจิตไปที่ด่านลุมพินี เชื่อมต่อกับทางพิเศษเชิงมหานครได้เช่นกันครับ เรียกได้ว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีการเดินทางมาได้หลากหลายวิธีเลยครับ เลยจากตัวโครงการจุดนี้ถัดขึ้นไปก็จะเป็นซอยปลูกจิต ส่วนถัดจากจุดนี้ตรงขึ้นไปก็จะไปทางโรงพยาบาลเมดพาร์คไปทางคลองเตยนู่นเลยครับ ก็ติดตามกันไปครับสำหรับโครงการระดับแสนล้านแห่งนี้ ในอนาคตถ้าพื้นที่ด้านหน้าจุดนี้มีการเปิดพื้นที่ทั้งหมดจะเป็นอะไรที่ดูสวยงามอย่างมากเลยครับ ในส่วนของตึกที่สูงสุดในประเทศไทยอาคาร Signature Tower ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับอาคารที่สูงสุดในประเทศไทย อาคารด้านหน้าจุดนี้ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง อยู่ติดกับอาคารออฟฟิศสาม จุดนี้จะเป็น Luxury Service Apartment ซึ่งจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เท่าที่ผมดูตอนนี้ก็มีความสูงมากขึ้นเรื่อยๆ และก็มีการติดกระจกไปได้ทุกทิศทางนะครับ ถือว่ามีการก่อสร้างค่อนข้างที่จะรวดเร็วพอสมควรเลยครับในจุดนี้ สำหรับท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าจะสลับสลับกันไปนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเห็นมุมมองใจกลางโครงการบริเวณลานซีวิคพลาซ่าผมเองก็เคยเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศจุดนั้นมาแล้วนะครับในหลายๆครั้ง เดี๋ยวถ้าใครอยากจะชมผมเองจะนำลิงก์มาแนบไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับบริเวณใจกลางโครงการบริเวณลานซีวิคพลาซ่าครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q Like สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ